นี่ก็ ตั้งแต่น้องโดนชนมากี่วันแล้วครับผม
ก็1 เดือนกว่าแล้วค่ะ
1 เดือนกว่าเนาะ
ค่ะ
มีคนมาเยียวยาไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยแล้วคนที่มาชนก็คือว่าไม่รับผิดชอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้เราจะดำเนินการยังไงต่อครับ
ตอนนี้ตอนทางตำรวจก็สอบปากคำเพิ่มกับพยานแล้วก็กับคนขับขี่
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีทนายช่วยบ้างค่ะ
อ๋อครับ แล้วก็ไปฟ้องร้องกันที่ศาลเอาเนาะ
ใช่ค่ะเขาไม่ยอมรับก็เลยต้องไปฟ้องร้องกันที่ศาล
โอเค ครับ มีตอนนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือไหมครับ
ก็มี พวกแพมเพิร์สนี่แหละค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ถ้าไม่มีไฟอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ถังออกซิเจนอะค่ะ
ครับครับ
แล้วเวลาฝนตกอย่างเงี้ยไฟตกบ่อยค่ะ
ครับโอเค
ก็เลยต้องใช้ ออกซิเจน แล้วตอนนี้ก็ถ้าไฟตกอย่างเงี้ยเครื่องดูดเสลดก็ใช้ไม่ได้เนอะก็เลยต้องใช้ยางเอา
ปั๊มมือ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อใช้ปั๊มมือเอา
แต่ก็ใช้ไม่ค่อยดีอะค่ะ
อ่ามันก็ไม่ดีเท่าเครื่องหรอก
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ